ปลูกการดูแล
การปลูกการการดูแลของกล้วยน้ำว้าก็คือ
กล้วย
ที่แน่ๆ ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีระบบน้ำพร้อมต้องมีน้ำรดให้เขาด้วย อย่างน้อยถ้าปลูกเป็นเป็นไร่เป็น เชิงพาณิชย์ก็ต้องวางระบบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็นำต้นพันธุ์ไปปลูก คืออย่างน้อยก็ต้องได้น้ำ หนึ่งครั้ง วันหนึ่งแล้วก็ไปเว้นสักสองวันสามวันหรือหนึ่งอาทิตย์ก็ขอให้ได้น้ำให้เขาอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เรื่องเรื่องปุ๋ยเรื่องปุ๋ยครับ
คือ เรื่องปุ๋ยก็ถ้าระยะต้นๆระยะแรกหลังปลูกแล้วก็ควรใส่ปุ๋ยพวก ที่ห้าเจ็ดเจ็ดลงไป เป็น เป็นปุ๋ยคือเร่งการเจริญเติบโตของต้นให้เขาสมบูรณ์ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นสักประมาณหนึ่งเดือน สองเดือนอะไรเนี่ยก็ให้ สูตรเดิมไปก่อน จนกระทั่ง กล้วยเนี่ยได้สักประมาณ สามเดือนไปแล้ว ก็ค่อยปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็นพวกสูตรเสมอ อย่างสิบห้าสามตัวหรือสิบหกสามตัวเนี่ยให้แล้วก็หน่อที่ขึ้นมา อย่าเพิ่งเอาไว้ ค่อยตัดไว้ก่อนหลังจากนั้นสามหลังจากสามเดือนไปแล้วค่อยปล่อยหน่อไว้สักประมาณหนึ่งหน่อ ค่อยเลี้ยงหน่อไปทีละต้นแล้วก็ หน่ออย่างน้อยก็ขอให้ห่างกันระยะ สามเดือนต่อหนึ่งหน่อ เพื่อบำรุงต้นแม่ให้ใหญ่ให้สมบูรณ์แล้วก็พออายุเขาได้สัก หกเดือนไปแล้ว ประมาณเจ็ดเดือนเดือนเดือนที่เจ็ดที่แปดเนี่ยเริ่มปรับเปลี่ยนปุ๋ยมาเป็นตัวกลางสูง อย่างสิบแปด สี่ สิบหก ศูนย์เนี่ยคือตัวนี้เราจะบำรุงการ การตั้งท้องหรือการที่จะออกปลีของเขา แล้วก็ ใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปสักประมาณ สอง สองครั้งหรือสามครั้ง หลังจากนั้นก็คือ หยุดใส่แล้วก็ หน่อในช่วงระยะที่กล้วยออกปลีแล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปไว้หน่อช่วงออกปลีคือหน่อที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย ไม่ต้องไปไว้เลยเพราะมันจะแย่งพวก ธาตุไนโตรเจนกลับมาเลี้ยงหน่ออีกจะทำให้ลูกกล้วย การเจริญเติบโตของลูกกล้วยเนี่ยไม่สมบูรณ์ ก็ กล้วยนี่ตั้งแต่เห็นปลียันเก็บเกี่ยวยันที่ว่าเราตัด ขายได้หรือ พร้อมที่จะตัดบ่มตัด ทำให้สุกเนี่ยก็คือ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวันเป๊ะเลยอย่าง อย่างเครือที่ผ่านมานี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันเป๊ะเลย
เออขายหวีเท่าไหร่แล้วเครือหนึ่งได้เคยขายได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดเคยขายได้ถึงสี่ร้อยบาท
ต่อเครือ
ต่อเครือ
อ๋อขายหวีเท่าไหร่ครับ
ก็หวีตั้งแต่ยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทที่เป็นราคาขายส่ง แล้วก็ถ้าอยากให้กล้วยรสชาติดี รสชาติหวานกินอร่อย ถ้าเป็นไปได้ หาพวกเคียงข้าวหรือมูลค้างคาวเนี่ย เอามาใส่ในระยะที่กล้วยได้สักประมาณ สามเดือน เอ้ยไม่ใช่สามเดือนเดประมาณเก้าสิบวัน เก้าสิบวันเนี่ย กล้วยจะเริ่ม สร้างแป้งสร้างเนื้อ จะเริ่มเขาเรียกว่า ต้องการสร้างความหวานอะไรเงี้ย เราใส่ขี้ข้าวหวานไปรอบๆ แล้วก็ให้น้ำตามปกติจะทำให้รสชาติกล้วยหวานและอร่อยมาก โดยเฉพาะ ขี้ข้าวนี่เป็นเป็นปุ๋ยธรรมชาติอยู่แล้ว เป็นปุ๋ยพวก ปุ๋ยที่ค้างคาวมันชอบกินแต่ของหวาน แต่เรามาใส่กับพวกกล้วยพวกผลไม้พวกนี้จะทำให้รสชาติ เป็นที่ถูกปากของคนบริโภคครับ